ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี คือที่ตั้งของโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาแห่งแรกของจังหวัดนนทบุรี นี่คือโรงเรียนศรีบุญญานนท์ นบหนึ่งของเราชาวสบย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด หลวงพ่อพระครูเดช เจ้าอาวาสวัดท้ายเมือง ได้ก่อตั้งโรงเรียนศรีบุญญานนท์ขึ้น เพื่อให้การศึกษากับเด็กๆ โดยมีอาคารเรียนหลังแรกจากแรงศรัทธาของประชาชน จนเข้าเกณฑ์ได้รับพระราชทานเหรียญพระบรมรูปหล่อด้วยโลหะทองแดง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดตลอดเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนศรีบุญญานนท์ได้เติบโตและพัฒนาการเรียนการสอนและบุคลากรมาเป็นลำดับ ปัจจุบันมีนักเรียน สองพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน ภายใต้การบริหารงานของดอกเตอร์กรชนก สุตะพาหะ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีบุญญานนท์และคณะผู้บริหารประกอบด้วยโรงเรียนศรีบุญญานนท์เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก มีการจัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หลายด้าน อาทิ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เปิดสอนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ห้องเตรียมสอวน และห้องทั่วไป ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเปิดสอนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม หรือ เอส เอ็ม ที อี ห้องเรียนพสวท สู่ความเป็นเลิศ ภายใต้การกำกับดูแลโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ สสวท ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ห้องเรียนภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ ห้องเรียนภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศส ภาษาญี่ปุ่น นอกจากนี้ โรงเรียนศรีบุญญานนท์ยังจัดให้มีแผนการเรียนที่ตอบรับความต้องการของตลาดแรงงานในปัจจุบัน โดยความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาชั้นนำต่างๆ ได้แก่ ห้องเรียนอุตสาหกรรมการบิน โดยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ห้องเรียนนวัตกรรมและวิทยาศาสตร์ประยุกต์ โดยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ห้องเรียนวิศวกรรมซอฟต์แวร์ และห้องเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาจีน โดยความร่วมมือกับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ และห้องเรียนโลจิสติกส์และซัพพลายเชน โดยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะความสามารถพิเศษ เพื่อให้นักเรียนเลือกเรียนได้ตามความถนัดหรือความสนใจ อาทิ ทัศนศิลป์ ดนตรี นาฏศิลป์ กีฬา คหกรรม ด้วยความทุ่มเททำงานและการร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันของคณะผู้บริหารโรงเรียนศรีบุญญานนท์ คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนศรีบุญญานนท์ สมาคมศิษย์เก่าศรีบุญญานนท์ สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนศรีบุญญานนท์ มูลนิธิศรีบุญญานนท์และเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนศรีบุญญานนท์ ทำให้โรงเรียนศรีบุญญานนท์มีความก้าวหน้า มีการพัฒนา มีผลงานทางด้านวิชาการเป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยอมรับในฐานะสถานศึกษาชั้นนำ และได้รับรางวัลจากองค์กรต่างๆมากมาย โรงเรียนศรีบุญญานนท์ยังคงมุ่งมั่นยกระดับการศึกษาพัฒนาคุณภาพลูกแม่ศรีให้มีทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นสถานศึกษาปลอดภัย คงไว้ซึ่งความเป็นหนึ่งในเมืองนนท์ สร้างคนคุณภาพ พวกเราศรีบุญญานนท์ทุกคนจะภาคภูมิใจร่วมกันได้ตลอดไป